เสียงรถ เสียงรถ เสียงรถ
A B
เอา
C D E F G
S
H
I T
J K
M
M N O
P
Q R
S
T U
V
W
E
Y N.
T
Now I say my A B
A
C. Next I want you sing with me. A B C D E F
F
G
E I T R
N O P.
U R S U R T U S I T.
เก่ง one two three four five six ไม่เอา หนึ่ง สอง
3
สี่
5
หก
E F G H I J K R S Q H I J K R Q E R S R V
นี่จะไปไหนเนี่ย
พี่โน้ต
จะไปไหนครับ
ไม่
ไป
เจ็บไหมเจ็บไหม
ใส่บาตรพระ
ก่อนครับ
ท่องยังกับจะไปสอบเลยฮะ ไปโรงเรียนหรือเปล่า จะไปโรงเรียนเหรอ
โน้ต
โรงเรียน มีเพื่อนเยอะแยะไหม
ไม่ได้แก่
ชิงช้าด้วย
จ้า
ลื่นด้วย เล่นลื่น
เจ็บจ้า
อ้าว ผ่านหมูมาแล้วเหรอ หมูอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว หายแล้วหาย หาย
<laughs> เสียงอะไร เสียงหมูเหรอ
เอาหายหมด หาย หมด
ประเทศ
ใจ
รวมเลือด
ใจ
เนื้อชาติเชื้อ
ใจ
เป็นประชา
ใจ
ไทยของไทยทุก
อยู่แล้ว
อยู่ดำรงคง ไว้ได้ทั้ง ด้วย
พ่อ
ใจร่วน
ขับรถ
อ๋อ ให้พ่อขับรถ
เอา ถู แก่ ถูแก่แก่ เงี้ยวเงี้ยว
เหรอ นี่เหรอ ไหน นี่เหรอ เฮ้ยเห็นไฟเลี้ยว
นอน
ผมเข้าตาลูก
โยน
นี่ รอยเหลี่ยมโต๊ะ
โต๊ะ โอ้
เลี้ยวซ้าย
ใจ ตกแล้วตกแล้ว
เลี้ยวขวา บ๊ายบาย
กัน
ทำตาปิ๊งปิ๊ง เจอกันเหรอ
กัน
ขนมขนมแล้วโห่อะโห่
โอ้โอ้
โห่ทำอะไร
โอ้แก้วแก้ว
อ๋อเยี่ยว
ปูปู
บูบู
แหม
เหม็นด้วยแล้วใครเก็บอ่ะ ใครเก็บ
หญิง
พี่หญิงเหรอ
จูมัน
อยู่บ้าน บาย
บาย
See you See you again เจอกัน ปิ๊ง